เก็บตกงานแต่งหมากคิม รวม 3 คู่รักพระนาง NY หวานไม่แพ้คู่บ่าวสาว เข้าประตูวิวาห์กันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ เมื่อวันที่ 14 กันยายนที่ผ่านมาสำหรับคู่รักหมากปริญและคิมเบอร์ลี่ ด้วยงานวิวาห์ที่จัดขึ้นที่เลคโคโมประเทศอิตาลี ท่ามกลางบรรยากาศสุดโรแมนติกแบบที่เจ้าสาวนั้นใฝ่ฝันเอาไว้เลยล่ะค่ะ ทั้งนี้ก็มีครอบครัวและก็เพื่อนสนิทเดินทางไปร่วมงานกันอย่างอบอุ่น ด้วยบรรยากาศและวิวที่สุดโรแมนติกราวกับอยู่ในเทพนิยายเลยก็ว่าได้ค่ะ แถมยังมี after party ที่สนุกสนานร่าเริงอีกด้วย และนอกจากคู่บ่าวสาวจะหวานฉ่ำแล้วเนี่ย เพื่อนๆเองนั้นก็หวานฉ่ำไม่แพ้กันค่ะสำหรับ 3 คู่รักที่ถูกจับตามอง และก็โดนแซวมากที่สุด คงหนีไม่พ้นคู่ของณเดชน์และก็ญาญ่า เจมมาและพาย รินรดา และอีกคู่มาร์กี้ ราศีกับป๊อก ภัสสรกร ถึงแม้จะแต่งงานไปแล้วก็ยังหวานอยู่นะคะ บอกเลยค่ะว่า 3 คู่เนี่ยก็หวานไม่แพ้กับบ่าวสาวเลยจริงๆร่วมแสดงความยินดีกับหมากปริญและคิมเบอร์ลี่ด้วยนะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ